สบายดีสบายดีพี่น้องเนาะตอนนี้สบาพาทุกคนมาชมบรรยากาศ อยู่ที่บ้านนาต้ายเด้อพาเลาะบ้านเด้อทุกคน ตอนนี้ก็มาอยู่ที่เฮือนแม่เนาะมาเห็นหกแม่ก็ลองตำหกแม่ลองเบิ่งเด้อพี่น้อง อันทวนความจำเนาะยังตำเป็นบ่หกนี่ ท่านนะเขามีมาให้สมบอกเป้า ท่านนะ ยามนี้เนี่ยเขามีให้สมบอก เอาแล้วเสื้อรอดเร็วหรือสองรอดวะ รอดเดียวเนาะ
เป็นอยู่บ่
อ้าว มันก็เป็นในนี่อันนี้ มันคือยานแท้ หลุดลาเลยเด้อ
เจ้าบ่ดึงมันเข่ง
บ่แม่น ถูกแล้วคือยานอยู่นี่
เสร็จได้หลักฐาน
มันเส้นโล่งกลม
ก็มีโลงบ่เหลือได้ไหวเอ่ยนี่เด้
จะต่ออะไร
เออใหญ่ใหญ่
ว่า
ฮะ
ต่อฝ่ายตอนนั้นใด
เบิ่งสิหาเบิ่งเส้นเอาเส้นซ้ำนี้ก็ได้นะใส่นะ
อันนี้เส้นตัวเลยสเส้นตัวอย่าเหือะต่างทางตั้มนะบ่
เออ แนบทีนี้ก็ได้นี่ แล้วตัวถัดตามมันเสียมันเติมแดงนี่เพราะว่า
เรือมันใหญ่บ่เรือเส้นใหญ่
เออมันใหญ่เลยมันไม่ได้ลายของตามมันไม่ได้ลายว่าอ่ะจะโผล่จะกัน
คอร์ด คอร์ดบ่
วิมันไม่ต้องใช้ตัวนั้น
วิแล้วก็มาทบจากตัวนี้
อ๋อ
ตัวนี้มันเข่งเข่งแล้วก็
ข่อยเฮ็ดเท่าใดเทื่อบ่อยู่จักเทื่อเด้อนี่ ข่อยเฮ็ดอันนี้ค่ะมันบ่อยู่
เดี๋ยวมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนดึงแล้ว
ใส่น้ำลายเท่าใดก็บ่อยู่
อืม
นั่นเป็นวะนะ
โอ้ยเจ้าเห็นข่อยเฮ็ดเป็นจะสีหนาวกว่านี้
น่ะเอ๊ะที่โมอีกล่ะ
บ่อยากว่า
มาข่อยเฮ็ดแหน่บัดนี้
เบิ่งแจ้งๆเบิ่งใหญ่
มัว
เอาใหญ่แล้วมันไม่ได้หลายว้าก่อนเป็นของตั้ง
เออแผน ฝ่ายโรงงานผลิต เป็นชิ้นมันยา
โลห้าสิบบ่
เออของหาให้ต่อมาแล้วสิ
ตำไปหมดจะเขอแล้ว
ยัง
หากสิเริ่มบ่ อืม เบิ่งเมื่อสิถามให้ เฮ็ดบ่เป็นข้อย
หมุน
โหเอากันแล้วจะวิทเอา
อิหยัง
เด้
เห็นบ่ เห็นชนยาวๆก็ได้เจ้ายามันรุดกันนะ
ยาวๆนี่แหละ
ยาวๆบ่
เออเออวิทก็วิทตัวนั้นบัดนี้ เออเออวิทตัวนั้น รอ เออรอเฮาเออเออบางทีรอก็ได้
บ่อยู่ดอกจะนอนก็รุด
มีอยู่กับฉันนึงกับย่ามัน
มันนอนก็รุด โหเขาเฮอเม็ดละสามพัน เม็ดละสามพันบัดนี้ได้จักเม็ดแต่ละเทื่อบัดนี้เทื่อหนึ่งบ่ฮู้เนาะประมาณ
มันเป็น
นี่
สิบ
ยังแดงหน่อยก็ข่อยอยู่บ่
คันมันก็มาตามอิงไพ่ขันเส้นลมนี้มันก็ไม่ได้ลายใช่เหมือนนะ
กูจะถามมึงอยู่ดิมัน
แต่ว่าเส้นล่างมันก็จะได้ลาย
เอ้ย มันเป็นยังกับข่อย
ได้ลายใช้ ต่ำได้ลายว้า ใช่เหมือนนะ อันนี้มันเส้นลงเหมือนคือต่ำมันจะได้ลายหุ้น
อืม
นี่ชาวก็จะถูกเลย วันนี้วันหนึ่งห้าสิบสิบบาทสิบโลมันกันเท่าเลอถึงมันห้าแสนปลายเนี่ย
ห้าแสนเนาะ
ปลายมันที่เขาก็ไล่
ห้าสิบโทนแม่นบ่เขาซื้อน่ะเขาซื้อนำเขาน่ะ ซื้อนำเขาน่ะห้าสิบบ่เขาไล่ให้น่ะ
เออเขาไล่เราโลห้าสิบ เขาซื้อมาแต่สวรรค์หมดแล้วพายมันก็มันก็สิมีฮอดไว้อยู่สวรรค์ห้าสิบ
เออบ่ฮอดบัดนี้ค่าประจำเขาก็มันก็ได้ราคาลดอีก
เออ เขาก็มากินกับไรเฮาอีกนี่
อืม บ้านเฮาน่ะได้หลายคนบ่ตามอันนี้
เขาก็อย่าย่านเรื่องนี้มัน มีแต่มีแต่เขาซื้อพายมานี่แหละเขาเอาแพรเอาเขาไปตามตามแพรส่งเขาโลด
อืม
ลงทุนเอง
ตัวคือเอามาเฮ็ดทางตั้ง
เออเขาเกิดมันเป็นทางตั้ง ตัวแรกเป็นทางไส้เนี่ยเอาแรกไปเลยเนี่ย
สมมุติว่า เอาไส้มันซองเอาอันนี้อันนึง
เอาเลยทางไส้ ว่าเขาสร้างเป็นโลอะไร ทางไส้มันเนี่ยสิบโลนั่น
อันนี้จะมันจะโล
อันนี้มัน มันมองหกเจ็ดโลนี่แหละ
บ่แล้ว คนยันสิบพุ่นนะ
ทางตั้มมันนี่ก็
คนยันสิบโลพุ่นนะนี่
เบิ่งแล้วว่ามันมันก็ทำให้มันเป็นสิบ สิบโลปลาย แต่แค่นี้มันไม่หกเจ็ดโลมันสามโล
นึกว่านะนึกว่าเฮ็ดอ้อ <laughs> เขาเจ้าตำไว้นะครับก็สวยป๊อกป๊อกป๊อก ก็มีแฮงเย็นๆนี่มัน เพราะว่ามันยานโพด กระสวยนี่ก็เตะเตะ
มันบ่ก่อไฟว่ะ
อันนี้ก็เอิ้นกระสวยอันนี้
ฮะ
กระสวยหูอยู่บ่กระสวย
ยอดพายบ่
อุปกรณ์การตำหูเด้อ โอ้ยว่าบ่อยากทักปานใด
จะตั้มยังเลย
ตำฝ่ายดำ ผ้าแพรดำหับจ้าง แม็กหนึ่งเศร้าพันกีบค่าให้งาน ฝ่ายอันนี้เป็นของเขาฝ่ายของเขาเจ้าเบิดเนาะ เขาซื้อมาให้แล้วก็เขาก็ตำ จ่ายเขาจ่ายค่าแห้งให้เม็ดละเศร้าพัน หับจ้างหับใบมือหนึ่งตั้งต่ำได้อยู่บ่มือละสองเม็ด
กายเนาะ
โอ้ยหมดหรอก
กายเลย
สามสี่
เนี่ยสามสี่ก็ได้ได้มือหนึ่งเจ็ดแปดสิบพัน บันนี้
ขนาดไปเบิดสิบห้าเผื่อ
กลางคืนก็ต่ำบ่
ฮะ
ไม่ได้
ตลอด
เป็นยังคือบ่ได้ <laughs> เบิ้งเป็นเพื่อมีเอาแบบเมทัลเมทัลอินนะ
เอาไหนเลย บอกบอกบอกทองนะ
เออกระบอกท้องเนาะตะกี้แล้วเนาะ
ได้บอกทองก็ได้หามีเอา
มีเอาบ่
ได้อยู่
เบิ้งทันสมัยเนาะเดี๋ยวนี้เนาะเขาเลยได้โคกน้อยสะ
เออมันพลิกได้
โคกน้อยสะน้อย
บอกทองนะตำนั่นแน่ลงแน่ลงแน่ลง
เขาเขาเฮ็ดเธอเฮ็ดลิ้นของคนน้อยเดี๋ยวสิพ่นกลายมาเป็นเด็กน้อยอีเลยมาลิ้นของคนน้อยอีแล้ววันนี้ฮะนี่เด้ ลิ้นมาของคนน้อยต่ำปอกปอกแป๊กแป๊ก
เออนะ
โคกน้อยสะน้อยอี
อืม
ต่ำมา
อืม
แม่นเพื่อได้อันต่ำวันนี้เนี่ยเบิ้งเอาจะต่ำเพื่อเนี่ยคู่แนวนะ
อืม
เปิดแซด
อืม
เปิดแซดก็ต่ำจนมุ่นติ
อืม
มือหนึ่งจักเธอต่ำนี่นะ
เอาแต่ว่า
ฮะ
สี่ห้าโท
เอาแต่ ชี้ฮะเธอคุณเล่นได้ต่ำเจ้าก็ต่ำ
อะไร
ประตูก็ต่ำ
โคกค่อยเนี่ย มียามานะ
บ่ เอ
คนยามาโคกคนน่ะ
อ เธอเลิกคกน้อยๆนี่นะ
จะกินให้ชื่อชื่อห้าพัน
เออเดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วนี่เนาะ
อืมเดี๋ยวชานี้ก็ได้ หกสิบ
<laughs> ป๊า
มีได้อยู่จริงได้เยอะเมื่ออีก
ด เนี่ยเจ้าก็ได้ที่ตัวนี้นะ
ได้นะมันเยอะๆกว่านี้เนาะจริงอ่ะ
เออ เออเอาน้อยซ้ำนี้พอดีนะ
จริงได้เยอะคำนี้นะเอามั่งเนี่ย
ซ้ำนี้แล้วว่ามันได้บ่น้อยกว่านี้กะ
ย้ายของคอยก็ได้หน่อยๆ
น้อยรุ่นนี้อีนะ
ได้เออมันทำไปถือไปถือมา
เออ
มันมันเฮ่นั่น
ฮะมันจำไม่ชักเยอะเฮ้เยอะ
แต่ซ้ำนี้ก็ยังเฮอยู่เนาะมันมันอันนี้นะมันละมีแหล่มันนานแหล่
เละ
ว่าตัวน้อยน่ะแหละ
ตัวตัวน้อยนะกันนั้นพัฒนาของพระเองใกล้ขยุ
เออ อันนี้อัน
อันนี้ให้เจ้าอ่ะ
นักนักเนาะน้อยๆอยู่หานักเนี่ยเออปอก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 
น้อย แกขยุมันไม่เท่าพออีกแล้ว
คุณนะ น้อยๆกันนักได้
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้มีเสื้อทงเสื้อไทยยัดซะนี่เลย
เฮ้ยอยากจะโย
โอ้ คุณนะคุณนะมีแต่แค้วแล้วก็ยังจะแค้วอยู่
เอาไปสวรรค์มัน รอนนั่งเร็ว
เมทัลอินคือกันเลยกับเมทัลอิน
ปลาติม ปลาติมกับปลาไข่สามคนแล้วก็ว่าเยอะผู้อยู่ผู้ชายผู้เอาทำเองแล้ว
ป้าสมาชิกผู้เด็กๆหลายเอาแท้ บรรณาใต้นี่นะผู้เฒ่าบรรณาใต้
อืม
มานั่งซุ่มแซวกันลัดพี่น้อง นี่ทางนี้กับผู้เฒ่าเลี้ยงหลานพุ่นน่ะป้าสองอูพุ่นสองคนพุ่นน่ะเอาหลานขายเครื่องเนาะ พอได้หายมาซะนึงข้าวนมน่ะ
เออ
เด็กน้อยบ้านคุมมันเนอได้แต่เจ้านี่บ่หาย
อืมโอ้บักแหล่ก็หาย
เพลอ
บักแหล่
เออในซองบ้านน้อยๆกับซองบ่อนซอง
ที่สิเบ่งแล้ววะ เจ้าได้เลย
เอามาแต่เซอขนมอันนี้น่ะมาแต่แกงเกาะบ่ไปเอาแกงเกาะพู
ชุดกันเลยกับมิชิบอยอยู่
อย่าว่าเอาอยู่บ้านคอนี่
บ่อยู่
บ่
เองก็
ห้านค้าน้อย ประจำหมู่บ้าน เฮาลูกหลานมาซื้ออยู่นี่ เอาร้านแล้วก็ให้เครื่องพร้อมนี่
อืม
ดีกว่าอยู่ดีดอกเนาะ
นะ มาเก็บห้าเก็บสี่
อืม
เสียบไฟด้วย
ได้มือละสองพันสามพันกับใครกลัวไม่ได้จะกีบได้
ฉันเอาอันอันสายไผ่ไว้
ลายมองย่านมีเตียงมีเตียง
หน้าหน้าใต้ หน้าใต้ใหญ่
มีห่มขาม
หน้าใหญ่ นี่ พาเพิ่นมาเลาะ <laughs> เลาะหน้าให้ใหญ่
พาคนมาลองสิบ่
เด้คนลงเลยเพื่อนหลังใดเพื่อนผู้สวยตัวนั้นบอกว่า
เอ้ยน้ำสาม
น้ำสาง
นี่ก็จะใส่
เออแม่นแหละน้ำสางแม่นบ่วะ น้ำสางเก่าแล้ววะแม่นบ่วะ
นี่ตีใหม่ใหม่ตีโขกมันอยู่
เอออันน้ำสางนี่ขอตักแต่ยังน้อยเออเห็นดิเอ้า ลงตะกี้มันผู้
ผู้เอียงมัน
ผู้ ผู้ผู้ตีนเฮือนคนอยู่ผู้
เออ
แล้วจะผลลงมานี่
ดำ
มาแต่เช้านะนะ
คู่
เดี๋ยวเช้าเหินจะอยู่นะ พุ่นบ่ โอ้คอยลดลงเลยนี่นะ อันนี้น้ำสร้างเนาะ อ้า น้ำสร้างโอ้ยจืดผู้ตะกี้เหินคือว่าใกล้ๆตะกี้น่ะน้ำสร้างกับเหินนั่นน่ะนะ เออ
โอเคเว้ย
มามื้อนี้แหละมาส่งที่เพิ่นนั่นแหละ เออ
แต่ว่าแข็งแห้งเลย
เออ เอา เด้ออันนั้นปุคือว่าเฮือนเฮือนผู้สวยหันใกล้ไกลกับน้ำสางนี่ อิงก็มา
วันส้นเลยนี่
มาใกล้อีแท้นี่มีหนอบ่อยากได้วันเท่านี้
ใบวันส้นเลยนี่
บ่มีหนอ มันคือบ่มีหนอ
มีที่สองอัน มันใหญ่เลยวันส้นเลยงกใหญ่
เด้เด้ผู้ตัวน่ะ เด้หนอเนาะไปเบิ่งดูตัวน่ะ
เบิ่งว่าอย่างเป็นตัวนั้น
เออลง ลงเด้อข่อยนี่เฮือนไฟว่าตัวนี้
เด็กยังเหือนอยู่จะว่าเจ้าว่าสุดเจ้า
เออเขาเห็ดออกไปหอดนาเดี๋ยวดิ เฮือนผู้เลิศนี่น่ะ เออ โอ้ยมีได้มาแต่นั้นเนาะ อืม เหินเขาไอ้มอมเหินไอ้กงเนาะบัลลังก์นั้นเด้ ฮะ ตัวนั้นนะ
ตัวนั้นเหรออีโมน้องเจ๊
เออ
ตัวนั้นเหรออีเดียนะเหรออีแฟ
เออเออเออโอ้มีแต่หมาแต่หึงเลย มีหมาแต่หึงเนี่ย เบิ่งเด้อเหินปูโซยเนี่ยเราย้ายมาบ่แม่นบ่หลังเก่าหรือเนี่ยเหรอ
บ่อนเก่าบ่อนเก่า
บ่อนเก่าบ่
อืม
เออหัดตะกี้โอ้ยตะกี้แต่อย่างน้อยคือว่าไก่ไก่กับน้ำสางวันนี้คือคือแต่ว่า
เนี่ยเจอแล้วคนนี้ก็บอก เลือกก็บอกพูดน้อยถึงเฮา
ตะกี้สิเพิ่นอยู่นี่เนาะ
อืม
แม่จืนนี่แล้วเจ้าสิไปซื้อเดี๋ยวนี้นะ
เนี่ยทางโหมมาเฮานี่
เออ ทางโง่
น่ะน้องกุ้งหัวไปเลี้ยงอยู่หัน
เจ้าน่ะไปเล่นโง่
เออ
เออ โอ้ยหมาแล้วก็ลงเว้ย มีลงมาฮอดพี่แต่หึงเนาะ
เรื่องมาเฮงมัน
นี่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 เขาจะได้หน่ออันนี้เบิ่งได้อยู่บ่หน่อมันนี่
นอกเขาจะ
บ้านชนละวันนี้นะ เออสีอับมือปูนี่
เอาเลยฮะฮะเอาแล้วก็
ฮักเอารถบ่
เออ
เออ
เอาลงมาทางเขามันก็ได้ฮะ
บ่ ดีฮักเอาบ่ซั่น
ว่าคนแล้วบ่เวทมาปูเลาะ
อืม บ่มาแตะดนน่ะจักปีแล้ววะ มาเลาะบ้านเด้อนี่เด้อ มาเลาะเบิ่งบ้านอันสบามาเถอะได้ก็ฮอดตั้งแต่เฮือนพ่อเฮือนแม่ ฮอดแต่เฮือนน้าสาวบ่ได้มาสุดจักเทื่อพุ่นเขาเจ้าบุกอืมเฉพาะเขาว่าออกมาอยู่ทงนาเงินไปว่าตัวนี้ ห้องพุ่นเลยตัวนี้ปะเวิน
เอาละ
เฮินพุ่นเลย
เด้อ
เออ อันนี้บ่ เอออันนี้ โอ้ยคักแล้ววะมาอยู่พี่เนาะ
พี่แห่งคักคน
หาแต่ ยำยำพ้นนี่เปิ้นนี่นี่ เอออันอันนี้นะมีเฮาเว้าด้วยนี่
อะไรเลย
เสื้อเขาเฮาทางเหนือ
เข้าเจ้า
ไอเวทบ่นั่นน่ะ
นี่
นี่แม่น อันนี้เห็นเขาอันนั้นเออเห็นอีหมูงามเลยเว้ย เบิ่งเขาไปกรุงเทพด้วยนะ เห็นเขาไปกรุงเทพด้วยค่ะงาม ถ้าไปกรุงเทพกรุงไทย
โอ้ยขึ้นอยู่กับสร้างผู้เฮ็ดพี่เด้อ
โอ้ยแม่นเพิ่นอันได้เพิ่นอันน่ะ ญาหรือ ไปไปพ่อยนะ เออ ไปหาอัน ได้โง่ก็ได้นั่นได้นี่มา ไม่ว่ากูก็ว่ามีฮอดพี่จักเธอ เบิ่งว่าไปล่อก่อนมาลดลงเว้ย
มาบัดนี้ละฮอด
อ่าโตเหินจูจูพี่น้อ อ่าคักแล้วว่ะคักคัก สวัสดิ์เสวยเออ สุดเด้อเสื้อหัน เบิ่งเด้ออันนี้ทงหน้าเนาะ
เออส่งหน้าได้
มันเป็นห้องเลยลี่อ่ะก็ย่างน้ำแบบนี้ได้ ย่างน้ำแบบนี้เลยตะกี้ให้ย่างแต่พี่ไปแล้วเนาะ
เออนั่นคือที่แหละ
อืม ว้ายไปนานน้ำกัดตีนเด้ ปุ่นน้ำน้ำตะน้ำหนาใต้โลงป้า น่ะดี ปุ่นน่ะ โอ้คักคัก อืม
น้ำไหลทั่วตัว
น้ำโอ้ยแต่แต่อย่างน้อยหันแม่นอันย่างน้ำจ้วมจ้วมจ้วมดูได้นี่ นี่ ย่างน้ำจ้วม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 ออกไปเลย แต่ละมือน้ำกับกัดตีนเลย เอ้ยนี่นะแต่กี้ค่ะมันเป็นนันป้าเนาะแท่นี้เนาะ เป็นกอละไม้บงแม่นเพลอ
ป้าแล้วมันสิเป็นกลางหน้ากลางบ้านแล้วเลย
เออ วันนี้น่ะเป็นกลางบ้านเลยเด้นี่เนาะ เออกันเลยยังจินตนาการมามันคือเก้า จินตนาการว่าอยู่นี่มันยังเป็นป้าอยู่ว่ะ
นี่มันแฟนมัน
ป้าเออ ให้กว่าผู้ไปกรุงเทพ
เข้ามาละไกลิซ่า
เนาะให้กว่าผู้ไปกรุงเทพมาบ้านอยู่ก็มีเห็นฮอดพี่จักเธอ อืมทางนี้ป้า ขันน้ำพ้นนี่ตกนี่เห็นอะไรนี่นะ
ท่อมแหละ
ว้าวคือเก่าแก
อยากเข้าไปเข้ากับบืนไปลุยไป
แกมีตกเว้ยตัวนี้ เดเซอร์บอลอัน เดเซอร์บอลเขาน่าล็อกอยู่
ฮะ
เสื้อเขาน่าล็อกอยู่ตัวเลย ฮะ
ช่วงนี้
ช่วงนี้บอก
เออ
อ้าวอย่ามาผู้
บอเขาไอ้วัดนั่นนะ
เออเขาก็อยู่นานนะ
เออนี่ช่วงนี้ตะเครื่องนี้แหละนี่แหละมันช่วงนี้
บ่เพิ่นเลี้ยงเป็ดเลี้ยงหมูหั่นไหน
เออ
เออเอาคือคือคือนี่มันนี่เนาะฮะมันแน่บ้านนี้เนาะแต่กี้หนาเขาบ้านนั้นก็ไกลแม่นบ่บ้านนี้น่ะคือเบิดแต่คือแต่
เออปิดบ้านมาแล้ว
คือแต่ว่าน้ำสร้างหั่นนะ
เออ
น้ำสร้างค่ะยังคือคือหนึ่ง ได้ซื้อเขาไปเสือเบิดเด็กน้อยนะ
พอไปหาลินมาแล้ว
อืม กะคักแล้วมันสว่างเสวยอยู่นี่เออเพิ่นเฮ็ดอันนั้นเนาะ
เออ
อันแต่ว่าพื้นน่ะอยู่เสือนี่พื้นอยู่ลุ่มแม่นบ่
ฮะ เออ
เพิ่นก่อขึ้นให้มันเพียงนั่นซื่อๆเนาะ
เออ
อืมเพิ่นเป็นผู้เฮ็ดให้เพิ่นนี่นะ
ลูกแล้ว
อืมๆน้ำมีห้าวมาฮอดบ่
มันกลับเป็นโบกคือแนวนี้แหละบัดนั้นมันลายอีหลีมันก็
ยามฝนนั่นเนาะ
เนอมันก็เป็นโบกลมอยู่
อื ม มันเย็นดีเนาะ
เย็นได้อยู่พี่
ว่องๆอืมคัก